สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีทำงานและการทดสอบนะผมโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงอัตโนมัตินะฮะควบคุมด้วยตัว Arduino Uno นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ผมได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno Mega สามสองแปด พี นะฮะเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัว Servo Moter ที่ทำหน้าที่ในการหมุนในส่วนของตัวโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งตัวโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ขนาดกลางครับมีแรงดันอยู่ที่ประมาณ หกถึงสิบสอง โวลต์ครับสามารถที่จะนำแรงดันในส่วนนี้นะครับไปต่อเข้ากับ charger รวมถึงแบตเตอรี่เพื่อทำหน้าที่ในการชาร์จแบตในขณะที่นะครับแสงอาทิตย์นั้นเปลี่ยนมุมไปยังณเวลาต่างๆนะก็จะทำให้นะครับอัตราของแสงที่ตกกระทบตัวโซลาร์เซลล์นั้นเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเราก็จะใช้นะในส่วนของตัวเซนเซอร์ LDR นะครับทั้งหมด หก ตัวด้วยกันเพื่อทำหน้าที่ในการวัดมุมการตกกระทบของแสงนั่นเองครับโดยเมื่อนะมีแสงตกกระทบในส่วนของตัวเซนเซอร์ LDR ก็จะทำให้ค่าความต้านทานของตัว LDR เนี่ยต่ำลง ซึ่งในส่วนของตัววงจร LDR เราได้ทำการจัดวงจรแบบ divider ครับ โดยมี R ขนาดอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เค นะครับ อนุกรมกับตัว LDR เมื่อมีแสงมาตกกระทบจะทำให้แรงดันที่ตกคร่อม LDR นั้นลดต่ำลง เราสามารถที่จะหาค่าของแสงที่ตกกระทบหน้าตัว LDR ที่มากที่สุดได้ โดยการหาค่าแรงดันที่ต่ำที่สุดนั่นเอง เราจึงนำส่วนของสัญญาณที่ได้จากตัว LDR นะครับ เข้าสู่ตัว Analog to Digital Converter นะครับ หรือว่าขา เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม และ เอ สี่ ครับ ของตัว Arduino Uno เพื่อทำหน้าที่ในการหาค่าแรงดันตกคร่อมของตัว LDR นั่นเองนะครับ ซึ่งในตัวโปรแกรมของเราก็จะทำการเขียนว่าถ้าเกิดนะครับณขาไหนสามารถที่จะวัดแรงดันของตัว LDR ได้ต่ำที่สุดณจุดนั้นนะครับ หรือว่าตัว LDR ตัวนั้นก็สามารถที่จะทำการรับแสงได้สูงสุด จึงสั่งให้ตัว Servo Moter นั้นหมุนณไปที่ณตำแหน่งของตัว LDR ที่รับแสงสูงสุดนั่นเอง ก็จะทำให้สามารถที่จะนะครับทำให้ตัวโซลาร์เซลล์ตัวนี้สามารถที่จะทำการรับแสงได้สูงสุดได้เช่นกันนั่นเองครับ ซึ่งนะครับหลักการโปรแกรมของตัวนี้ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานทั้งแผงเล็กแผงใหญ่นะครับ อาจจะเปลี่ยนจากตัว Servo Moter เป็น ดี ซี Gear Motor ที่มีตัวที่ใหญ่กว่านั่นเองก็สามารถที่จะใช้งานได้นั่นเอง โดยในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวแบบจำลองครับ ซึ่งตัวแบบจำลองของเราก็จะทำแผ่นทำจากแผ่นอะคริลิกอย่างดีครับทำการเชื่อมน้ำยามีตัวดาม โดยใช้แผ่นอะคริลิกหนาถึง ห้ามิลลิเมตรเพื่อความคงทนในการใช้งานนั่นเอง ซึ่งจริงๆ แล้วตัวนี้ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานได้จริง โดยอาจจะนำในส่วนของตัวแรงดันของตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับไปชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือหรือแบตมอเตอร์ไซค์ก็ได้เช่นกันครับ และสำหรับการใช้งานครับในที่นี้นะฮะเราจะใช้ในส่วนของตัวนะครับแหล่งจ่ายไฟ เนื่องจากว่านะครับผมทดสอบในเวลากลางคืนครับผมจึงใช้ในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์ครับต่อเข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์ของตัวนะครับ Arduino Uno แต่ว่าถ้าเกิดในเวลากลางวันเราก็สามารถที่จะใช้แรงดันจากแบตเตอรี่ที่นำมาชาร์จกับตัวโซลาร์เซลล์ก็ได้เช่นกันโดยใช้แรงดันอยู่ที่ประมาณ สิบสอง โวลต์ครับต่อเข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์โดยมีแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบห้ามสลับการติดขานะครับตรงแรงดันส่วนนี้ ก็จะแบ่งให้กับตัว Arduino Uno เพื่อทำให้ในการควบคุมตัวเซนเซอร์นะครับและส่วนของตัว Step Down ก็จะจ้ำแรงดันนะครับจากตัว สิบสอง โวลต์ของตัวแจ็คอะแดปเตอร์ Uno อีกทีนึงนะ เป็นแรงดันอยู่ที่ประมาณ หก โวลต์ เพื่อทำหน้าที่ในการ drive หรือว่าขับในส่วนของตัว Servo Moter เนื่องจากว่าตัว Servo Moter นั้นจะต้องทำการรับน้ำหนักของแผงโซลาร์เซลล์ฉะนั้นจึงเป็น device หรือว่าอุปกรณ์ที่กินไฟมากที่สุดนั่นเอง ฉะนั้นนะครับเราจึงทำการแยกนะครับในส่วนของตัวภาค Step Down ที่แบ่งแรงดันมาจากตัว สิบสอง โวลต์ จาก Jack Adapter ของตัว Arduino Uno อีกทีนึงนั่นเอง เพื่อประสิทธิภาพในการทำงานสูงที่สุดของตัว Servo Moter นั่นเองครับ และถ้าทำการต่อในส่วนของตัว Jack Adapter เรียบร้อยครับเราก็ทำการเปิดสวิตช์ไฟนะครับ ตัวนะครับ Servo Moter ของเราก็จะหมุนไปที่ศูนย์องศาก่อนครั้งแรก และทำการไล่ไปว่าณจุดไหนของตัวเซนเซอร์ LDR รับแสงมากที่สุดก็หมุนไปจุดนั้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองนะครับใช้ไฟฉายนะครับจากตัวนะครับโทรศัพท์มือถือผมทำการทดสอบการหมุนนะครับอลองดูครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น ตรงกลางนะครับ อ่าเบี่ยงไปทางด้านขวามือนะครับอ่าลองไล่ดูครับเห็นไหมครับ ก็จะทำให้ตัวโซลาร์เซลล์นั้นนะครับหมุนนะครับไปตาม มุมของแสงที่ตกกระทบของ LDR แต่ละตัวซึ่งนะมีขนาดที่ไม่เท่ากันนะครับ เราจะทำการต่อ LDR ให้เป็นลักษณะของครึ่งวงกลมครับเพื่อทำหน้าที่ในการจัดมุมในการรับแสงของตัว LDR ในแต่ละตัว เพื่อหาค่าความเข้มของแสงที่มากที่สุด โดยการตรวจจับแรงดันที่ต่ำที่สุดที่ตัวคร่อมของตัว LDR ซึ่งต่อวงจรกับตัว อาร์ หนึ่ง เค เป็นลักษณะของวงจร divider เพื่อทำหน้าที่ในการแบ่งแรงดันนั่นเองนะครับอ่านี่ก็จะเป็นหลักการทำงานของตัวโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงโดยใช้เซนเซอร์ LDR ทั้งหมดนะฮะหกตัวด้วยกันนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ อ่านะครับ โครงสร้างอะคริลิกมีข้อดีครับ คือคงทนนะครับ แต่ว่าจะไม่ผุกร่อนเหมือนโลหะ หรือว่าเหล็กทั่วไป มีน้ำหนักที่เบากว่านะครับ แถมยังเหนียวกว่าด้วยนะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้ถ้าเกิดไม่มีแรงกระแทกเข้ามากระทบเนี่ย ก็สามารถใช้แทนโลหะหรือว่าโครงเหล็กได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่านี่ก็ลองเปลี่ยนแสงในแต่ละมุมครับ จะเห็นว่าถ้าเกิดแสงหยุดนิ่งหน้ามุมไหนนะครับโซลาร์เซลล์ก็จะหมุนหน้าจุดนั้น หยุดหมุนหน้าจุดนั้นนะครับ จุดที่รับแสงได้มากที่สุดนั่นเองครับ อ่านะครับ ประมาณนี้ครับ ครับผมผมขอจบการนำเสนอนะครับโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงอัตโนมัตินะครับ โดยใช้เซ็นเซอร์ LDR ร่วมกับตัว Arduino Uno โดยใช้ Servo Motor เป็นการขับเคลื่อนแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ